Así que dale pum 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 pum, le vuelvo a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ และวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้า ZX สิบ R SE นี่ สีดำนะครับ นี่คือตัวท็อปของ ZX สิบ เลยนะครับ นี่ดูอะไรแต่ละอย่างเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ เรามาดูหน้าเจ้าของกันเลยว่าจะหล่อแค่ไหน
นี่ครับ
นี่เลยครับ พี่เบิร์ดนะครับ พี่เบิร์ดเป็นเจ้าของ ZX สิบ อันนี้ อันนี้ออกมาวันที่เท่าไหร่พี่
เออรับรถวันที่ยี่สิบห้ามาน่าจะยี่สิบห้านะ
ยี่สิบห้าธันวาที่แล้วเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อใหม่ๆซิงๆเลยใช่ไหมพี่
ใหม่ไหมน่าจะมีตำหนินิดนึงแล้วล่ะ
<laughs> มีตำหนิตำหนิตรงไหนพี่ตำหนิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ดูเดี๋ยวไล่ดูเดี๋ยวไล่ดู
<laughs> ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัว เอส อี เนี่ย
ราคาเต็มปีสองพันสิบแปดได้ปีสองพันสิบแปดนะครับ ราคาแปดแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
แปดแสนแปดหมื่นห้าพันบาท
ครับ
แพงกว่าตัว เค อาร์ ที อยู่
เท่าไหร่ไม่รู้ไปบวกเอา
แสนแสนกว่าเลยเนาะ
เค อาร์ ที เจ็ดแสนเก้าพัน
เจ็ดแสนเก้าพันถือว่าแสนแสนกว่า
อืม ครับแสนแหละ
แต่ว่าอะไรที่มันแตกต่างกันมีอะไรบ้างพี่ พอจะทราบไหมที่ว่าแตกต่างจากตัว
อืม
เค อาร์ ที ธรรมดานะ
ที่เห็นชัดๆเลยก็คือสีนะ สีสีที่มันเป็นสีพิเศษของของตัว เอส อี เนี่ยครับ
ครับ
สีพิเศษที่มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างที่เขาบอกเขาบอกนะ ที่เสียเขาบอกมาครับ
อ๋อ
แล้วก็ โช้คที่เป็นไฟฟ้าทั้ง หน้าและหลังครับ
โอ้ตัวนี้เป็นโช้คไฟฟ้าด้วย
ใช่โช้คไฟฟ้าครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ครับ ปังสุดเลยก็ล้อครับ ล้อมาเชส
อืมเอ้ยนี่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 เพิ่งสังเกตเห็นพี่
ครับ
โอ้โหนี่มาเชสนะครับ
มาเชสซินี่ แต่ทำไมมันตีก้านเป็นแบมโบ้ไม่รู้ใครรู้บอกที
เอ้ย
ก็งงเหมือนกัน
เอ้ยแปลกนะครับ เฮ้ย มันเป็นในเรียกว่าอะไรล่ะ เขาเรียกว่าอะไรดีล้อมาเชสแต่ว่า
อืม ตีก้านเบมโบ
เป็นก้านเบมโบแสดงว่าผมว่า
จานก็เบมโบนะ
ผมว่ามันอยู่ในเครือเดียวกันนะนี่เนาะ
นั่นดิไม่รู้มัน
แล้วมันมีโลโก้มาเชสนะพี่
นี่ฮะสติกเกอร์
นี่ มามาเย็ดที่นี่ใช่ไหมพี่
เออแม่นละแม่นเลยครับ เย็ดกับเย็ด เย็ดก็ได้
<laughs> โอ้มาเชสซินี่
<laughs> เจ้าของแบรนด์เป็นสติกเกอร์นะ แต่ผู้ร่วมรายการนี่ ตีมาร์คใส่มาเลยงงเหมือนกัน
อืม อันนี้จานเบมโบ ปั๊ม เอ็ม ห้าสิบ เหมือนกันกับตัว เค อาร์ ที
ได้เลย
อืม โช้คไฟฟ้าเอ้า เออว่ะ มันมีสายไฟฟ้าทั้งสองข้างแต่ว่าทำไมข้างบนมีสายเส้นเดียวไม่รู้
เส้นเดียวกับครับว่ามันไปโยงหากันอยู่นะทั้งสองข้างครับ
อืม มันโยงเข้ากล่องหรือเปล่าพี่
คิดว่าน่าจะใช่แหละ
ตัวนี้น่าจะเข้ากล่องแล้วก็กล่องไปสั่งข้างล่างครับ
น่าจะแม่นท่านแหละครับ
อืมตัวนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะพี่
ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ มีแต่ผู้สนับสนุนให้ slip-on มาอันนึงฮะ
อืมไหนเนี่ยเนี่ยนะ
slip-on นี่แหละครับ อันเดียวครับ
ตัวนี้เป็น ไทเทเนียมเนาะ
ไทเทเนียมครับ
ขนาดเท่าไหร่พี่
สองจุดห้าครับผม
สองจุดห้า อันนี้นี่เขาเป่ามาหรือว่าพี่เบิ้ลเราเนี่ย เผาเอาเอง
อืม วิ่งเฉยๆมันก็มันก็ม่วงแล้ว
อืมตอนมามันสีไหน สีขาวใช่ไหม
ขาวขาว
โอ
ขาว้ขาวๆมา
ดูครับ header header ดูดิ กี่วันนะพี่ เพิ่งออกมาวันที่ยี่สิบห้าตอนนี้ก็น่าจะประมาณสองอาทิตย์เนาะ
เดี๋ยวลองดูเลขไมล์ดูมันไม่รู้มันไปเท่าไหร่แล้ว
มันสองอาทิตย์ดูดูดูครับ คอท่อสวยมากครับ โอ้โห ขึ้นลุงสวยอะ
มาขาวๆครับยืนยันว่ามาขาวๆ
มาขาวๆ อันนี้แบบ ขับแล้วมันขึ้นเองนะครับ ลุงเป็นไทเทเนียม ถือว่าแจ๋วเลยอะ อืม หืม เฮ้ยอะไรนี่
เจ้าของรถ
อันนี้รอยอะไรพี่
เจ้าของรถเจิมไว้ครับ เจ้าของรถเจิมไว้ เดี๋ยวเจ้าของรถมาดูคลิปเนี่ย
เอ้า
มาดูด้วยนะนี่ผลงานเจ้าของรถนะครับ
ใครใครเจ้าของรถไม่ใช่พี่เหรอ
จริงๆจริงๆจริงๆผมต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นของเมียผมนะ
โอ้ เมียเมียเมียรถเมียรถเมีย
รถคันนี้ รถคันนี้ของเมียนะครับ
ชื่อเมียเนาะ
อ่าชื่อเมียครับ
เออ
จัดการเจิมรถตัวเองเรียบร้อยนะ
มันออกมาสองอาทิตย์
จะจะลองสีพิเศษไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าอาทิตย์หนึ่งมันจะหายไหม
สีพิเศษเขาบอกว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะซ่อมแซมตัวเองใช่ไหมพี่
อ่าครับขนแมวจะซ่อมเทียมตัวเองได้ครับ
อันนี้รอยขนอะไร ขนหมา
ไม่ ไม่น่าจะใช่แมวแล้วล่ะตัวเนี้ย
อันนี้ต้องรอกี่ปีพี่มันจะซ่อมแซมตัวเอง
<laughs> น่าจะรอตังค์มากกว่านะ
<laughs> ไม่แน่นะครับ จอดได้ปีหนึ่งมันอาจจะละลายเข้ากันเหมือนกัน
<laughs> สาหัสครับสาหัสแผลนี้สาหัสเลย ต้องบอกว่าสาหัสจริง
ออกมาได้สองอาทิตย์นะครับ ล้มแล้วนะครับ ล้มแปะใช่ไหมพี่
ล้มแปะจะจะว่าแปะไหมล้มเบ้าเกียร์ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
อ่าล้มน่าจะเรียกว่าเออล้มแปะนั่นแหละเพราะว่ามันไม่ได้สไลด์เนาะ
ไม่ไม่ไม่
อ่าล้มแปะ น่าจะกำลังเลี้ยวอยู่
ไม่ได้รุนแรงอะไรล่ะครับ
อืม ล้มแถวไหนนะพี่
อืมแถวเออชลบุรีเขาเรียกหนองหนองยาลักอะสระน้ำหนองยาลักครับ
อ๋อน้องสระน้ำหนองยายลักอ่านาป่าเนาะ
นาป่าครับนาป่า
โอ้ โอ้โหน่าเสียดายมากครับ ตัวนี้ชิ้นนี้ถ้าราคาซ่อมเท่าไหร่พี่
เออช่างตีประเมินมาสามหมื่นเก้าพันกว่าบาทอะสี่หมื่นทอนไม่ถึงร้อยอะครับ
โอ้โห
สองชิ้นหนึ่งฝาหนึ่งพักเท้า ตุ้มแฮนด์กั้นคลัตช์
อ๋อ
แค่เนี้ยครับ
รวมเบ็ดเสร็จสามหมื่นเก้า
ครับ สามหมื่นเก้าพันกว่าบาทสี่หมื่นทอนไม่ถึงร้อยครับ
นี่ทั้งหมดนี่นะครับ โอ้โห เวฟหนึ่งคันนะครับเพื่อนๆดูดิ แปะนะครับ แค่แปะคุณทิ้งเวฟไปแล้วหนึ่งคัน อือหือ
ทิ้งไปเลย
โอ้นี่สีเขียวออกมาสวยเนาะจมูกเขียวใช่ไหมนี่
ใช่ จมูกดังเขียว
อันนี้มันเป็นหวัดเลยครับ ดังเขียว
เมียน นี่หน้าบอกว่าโยนน้อยๆแบบ
<laughs> ช่วงโควิดนะครับจมูกเขียว โอ้ daylight อือหือ ขอฟังเสียงหน่อยพี่ ฟังเสียงหน่อย slip-on อันนี้เอาหม้อพักเก่าออกใช่ไหม
ใช่ครับเอาหม้อพักออกอย่างเดียว
หม้อพักออกอย่างเดียว
เออเอาเอาหม้อพักออกเอา servo ออก
อ่า
ครับตัด servo
เสียงน่าจะ
ตัวหลอก servo ไม่ได้ใส่นะครับลองดูก่อนว่ามันขึ้นโค้ดไหมมันไม่ขึ้น
น่าจะ
error code ก็ใช้เลยครับ
อืม โอ้เสียงไม่ได้เงียบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลั่น
ไม่ลั่นก็ไม่เงียบครับ
เสียงดีเสียงดี เออ เฮ้ยเป็นรอยนิ้วมือเลย
สำหรับคนที่ไม่ชอบลั่นนะผมแนะนำนะเอามาพักออกอย่างเดียวก็ผมว่าพอละ
อืม
กำลังสวยเลย
โอเคครับพอหอมปากหอมคอ เสียงประมาณนี้แหละเพราะว่ากำลังดีกำลังแบบกำลังหล่ออ่ะเสียงประมาณนี้แหละ ถ้าเปลี่ยนปลายนี่น่าจะเต็มกำลังอ่ะพี่ใช่ไหม เปลี่ยนปลายนี่น่าจะลั่นหน้าดู
เปลี่ยนไป มีเยอะแล้วครับคนใส่ไป กระป๋องมีเยอะแยะแล้วครับ
โอ้ท่อสวยนะพี่เอ้ยไม่ใช่พี่ ล้อสวยมากครับ อู้ตีเบรกตีเป็นเบมโบ
ใช่ใครใครรู้บอกทีนะมันมันเพราะอะไร
อ่า
<laughs> คืออะไรไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ใครใครพอมีเอ่อข้อมูลนะครับ ช่วยแชร์กันก็ได้ครับแชร์หรือว่าแชร์ข้อมูลแชร์ความรู้กันเนาะแบบเป็นล้อมาเชสแต่ว่าตีตาเบมโบนะครับ เขาเป็นบริษัทในเครือกันหรือเปล่านะครับนี่แหละ อืม ตัวนี้ส่งงวดเท่าไหร่พี่
ล่าสุดค่างวดยังไม่มานะครับ
ขี่เขาให้ขี่นานไหมสามเดือนหรือเปล่า
ไม่ถึงครับ ค่างวดจะมาเดือนหน้าแหละคาดคาดการณ์คร่าวๆประมาณหมื่นสี่พัน หมื่นสี่พันกว่าๆครับ
หมื่นสี่พันหน่อยๆเนาะ
สิบงวด ใช่
หกสิบงวด
ใช่
อันนี้พี่ดาวเท่าไหร่พี่
ไม่ได้ดาวนะ
ไม่ได้ดาว
จ่ายตังค์หมื่นหนึ่ง
เป็นในกิฟส่วนลดใช่ไหม
ใช่ครับมันมีมันมีกิฟต์มาให้เออ แสนแสนสามบวก step up หมื่นหนึ่ง
Step Up
ครับ step up หมื่นหนึ่ง
Step Up นี่อะไรพี่
ก็ เขาให้ตั้งแต่เวฟร้อยสิบขยับขยับรุ่นขึ้นมาครับ
อ๋อถ้าประมาณว่าประมาณว่า up ซีซีอย่างงี้เหรอ
อ่าอาร์ ซี ซี ใช่นั่นแหละ
อ๋อเราต้องเอารถเก่าเราไปยืนยันไหม
สำเนาครับ
สำเนารถเก่า
ใช่สำเนารถเก่า
เอ้าแต่ว่าพี่ขับอะไรนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นี่ใช่ไหมแต่ก็ได้เหมือนกัน
อืมหกห้า เออได้หมดอะครับได้หมดแหละ
อ๋อขอแค่เป็น step up ขยับซีซี
เวฟร้อยสิบก็ได้ครับ
อืม
เวฟร้อยสิบก็ได้ ร้อยสิบซีซีขึ้นไปว่างั้นเถอะ
อืม
แล้วก็เออจ่ายเงินเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งแล้วเขาก็ทำดาวแสนห้ามาให้นะครับ
โอ้โห
ครับ
อันนี้อะไรพี่
เป็นสติกเกอร์ของแชมป์โลกปีสิบเจ็ดโจนาธานเลียในในรายการ World Superbike ครับสติกเกอร์แถมมา
อ๋อ อันนี้มีเลขมีเลขมีเลขตัวรถไหมพี่
ไม่มีครับไม่มี
ตัวนี้มันเป็น limited ไหม เอส อี เนี่ย
เออไม่รู้นะว่ามันทำมากี่คันจริงๆอะนะ
มัน limited เฉพาะตัว อาร์ อาร์ เนาะ
เออน่าจะน่าจะแค่นั้นนะครับ
น่าจะ limited เฉพาะตัว อาร์ นี่เป็นสีพิเศษนะครับเพื่อนๆดูสีสีไม่ใช่สีธรรมดานะครับดูเรามองจะมันเป็นประกายนะครับตรงนี้เป็นอ่า ดำมุอ่าดำมุกเงินอ่าข้างหน้านี่ดำมุกเงิน
อืม อืม
ส่วนตัวข้างเนี่ย
ออกเทา
ตัวข้างนี่เป็นสีบอลบอลมุกออกแบบ มันเหมือนเหลือบน้ำตาลใช่ไหมพี่ เนี่ย
จริงๆเป็นเทานะเขาเขาตีเทานะ
เออ เทา
อ่าตีดำเทา
สีเนี่ย ถ้าเรามองเผินๆนะครับ มองในกล้องอาจจะไม่เห็นใช่ไหมมันจะเป็นดำด้านธรรมดา แต่ว่าถ้าเรามองดูรถจริงเนี่ยมันจะเป็นประกายสีแบบ สวยอะเป็นประกายมุกอะ
ถ้าคนที่ไปดูในงานมอเตอร์โชว์อ่ะไอ้สีตัวเนี้ยมันจะออกสีเหลือบเหลือบ ม่วงม่วงหน่อย
อืม
เออออกประกายประกายหน่อยครับ
ตัวนี้ได้ยินข่าวว่าปีสิบแปดคันสุดท้ายใช่ไหมพี่
คิดว่าอย่างนั้นนะมีใครรับรับรถสิบแปดหลังจากผมบอกที
อ่าอ่านี่นี่เป็นข้อมูลนะครับ
เออ
ข้อมูลแชร์นะครับ
คิดว่าผมคิดว่าคันนี้คันสุดท้ายในประเทศนะของปีสิบแปดอะครับ
อืม อันนี้เซลล์บอกมาใช่ไหมพี่
เขาบอกว่าคันสุดท้ายแต่ไม่รู้สุดท้ายของศูนย์
ไม่รู้ว่าสุดท้ายของประเทศหรือว่าคันสุดท้ายของศูนย์เนาะแต่ว่า
เออไม่รู้อ่ะ
คันสุดท้ายแล้วกัน ไม่รู้คันสุดท้ายอะไร เพราะว่าตอนนี้มันมีขายในศูนย์เฉพาะปีสองพันสิบเก้า
ใช่แปดแปดแปดห้า
ตัวเอสอี
เอส อี เนี่ย
อ่า
หมดหมดแล้วนะปีสิบแปด
อ่า
เพราะว่าถ้าเป็นปีสิบเก้าเนี่ยราคามันจะเป็นเก้าแสนสามพันนะ
โอ้ มันขึ้นภาษีใช่ไหมพี่
อ่าครับขึ้นภาษีโดนภาษีไอเสียเข้าไปอีกครับ
อ๋อ เอาเรื่อง ตัวนี้มีแผนว่าจะแต่งอะไรก่อนพี่ชิ้นแรกเลยชิ้นแรกเลยที่ว่าจะใส่ก่อนเลย
ชิ้นแรกเลย ตอนนี้ยังไม่ไม่รู้จะใส่อะไรอะครับจริงๆแฟนเขาอยากได้ ไฟท้ายนะ มาถอด
ไฟท้าย ไฟท้ายเอ็ม
อืม
ดี
เอ็ม ดี ไหมคงไม่ <laughs> ไม่รู้ฮะ แล้วแต่เขาชอบแล้วกันเนาะ
ไม่ใช่
คิดว่าจะเอาเอาท้ายอันนี้ออกก่อนแล้วกันแค่นั้นแหละครับ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรไอชิวตัวนี้ก็มีน้องในกลุ่มเขาใจดีซื้อมาให้ละ
อ๋อ ชิวแสดงว่าสั่งชิวมาแล้ว
ครับ ใช่น้องในกลุ่มสั่งมาให้ละ
สโมกดำ
ยังไม่รู้เลยครับ
อืม เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ว่าคันนี้ของพี่เบิร์ดเนี่ย แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอส อี ว่าจะแต่งอะไรไปบ้างนะครับ
อืม จะแต่งไปไกลหรือว่าจะขายไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูอีกที
อ่า จะแต่งไปไกลหรือว่าจะให้ไฟแนนซ์มายึด
เออ หรือว่าโอเค
ล้างไม่ดีล้างไม่ดีแล้วล้างไม่ดีแล้ว ไฟแนนซ์ไม่มาไฟแนนซ์ไม่มา รายได้เดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับ นี่เห็นพุงใหญ่ๆอย่างนี้โอ้โห หลักหลักแสนนะครับ รายรับเนี่ยครับ ต่อเดือนนะครับ
แสนสาหัส
ลูกสามเมียสี่กะหรี่แปดนะครับ เนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ย เออ สุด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 จริงน่าจะสุดในกลุ่มแล้วล่ะครับเนี่ยคันนี้ครับ ยังไม่มีสติกเกอร์เลยต้อง Bigbike Story ตรงนี้นะ
รอสติ๊กเกอร์รุ่นใหม่มาให้ติด
เออ รอสติกเกอร์รุ่นใหม่นะครับโอ้โห สำหรับการ เรียกว่าพาชม แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอส อี นะครับ ของพี่เบิร์ดก็ ประมาณนี้นะครับ นี่
ครับข้อมูลอันไหนผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าจริงๆไม่ได้ไม่ได้
หน้าตา ครับ
ไม่ได้ดูข้อมูลอะไรชัดลึกขนาดนั้นนะครับ
มันมันช็อกตรงที่ว่า ออกมาสองอาทิตย์แล้วก็
ฉลองรถเต็ม
ล้มแปะ ล้มแปะ แล้วค่าซ่อมสี่หมื่นเอ้ยแอ็กเซสประกันเท่าไหร่พี่ ถ้าเราซ่อมประกัน
เท่ากันครับ
สี่หมื่นเหมือนกัน เริ่มต้น
อืม
ชิบหายแล้วทีนี้
อืม
ทำไงดีเลยทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีทางแก้ <laughs> นะใครอยากรู้เคล็ดลับ inbox มาครับไม่เสียตังค์สักบาท
มีทางแก้ เอาขับไป
ซ่อมได้ไม่เสียตังค์สักบาทครับ
ใกล้ๆให้วัวเตะ
ก็ได้นะเอาประกันกับเจ้าของวัวก็ได้นะ
แล้วเอาประกันกับเจ้าของวัว อันนี้เป็นไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับเออเป็นพูดเล่นๆฮาๆโอ้
ก็ได้ก็ได้
โอเคครับสำหรับการรีวิว ZX สิบ อาร์ SE ของพี่เบิร์ดนะครับ วันนี้สุดจริง ๆ นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่อง Bigbike Story ด้วยนะครับ วันนี้ผมกับพี่เบิร์ดนะครับ ZX ไฟ ดี ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ